ออฟนี่คงไม่ใช่แล้วเนาะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเธอก็ยืนยันว่าเธอโสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โสดค่ะ
ก็อาจจะคบหาดูใจกันคืออาจจะแบบว่ายังไม่เปิดเผยนี่เองนะคะ
ค่ะแต่ว่ามาต่อกันที่อันดับนี้เลยค่ะอันดับที่1ค่ะ เย้ อันดับที่1ของเรานะคะเป็นข่าวของสาวคนนี้นั่นเองค่ะนางเอกดาวรุ่งนะคะคุณมีนพีชยานั่นเองคนนี้ก็สวยนะคลับคล้ายคลับคลาคุณอ้ำนิดนึง
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าข่าวของสามีนะออกมาเยอะมาก
<laughs> ค่ะ ใช่มีทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นข่าวไม่ดีค่ะเพราะว่ามีข่าวว่าเขาก็บ่นว่าโอ้ซวยจริงๆเลยนะคะเพราะว่ามีแต่ข่าวเกาเหลาทีจนทำให้แบบว่าเริ่มท้อใจอยากลาวงการอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
รับมือแล้วก็ปรับตัวกับข่าวได้แล้วนะคะพร้อมทั้งยืนยันด้วยว่าตั้งแต่เข้าวงการมานะคะก็ไม่เคยแบบ มีข่าวเกาเหลากับใครหรือว่าไม่เคยมีปัญหากับใครแม้แต่คนเดียวนะคะแต่สาวคนนี้เธอก็บอกค่ะว่ามันก็ไม่ถึงกับท้อนะคะแต่ว่าข่าวเกาเหลานี้งงมากเลยจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยพูดด้วยว่าอยากจะลาออกจากวงการเพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวแล้วก็รับสภาพทุกอย่างให้ได้แต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะแต่ก็มีปัญหาหลายๆด้าน กับข่าวที่ออกมาแย่ไหมนะคะสาวมินก็บอกค่ะว่าก็รู้สึกแย่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เก็บมาคิดอะไรนะคะเพราะว่าข่าวมันไม่มีมูลอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากคิดให้ปวดหัวนะคะก็ไม่เหนื่อยกับข่าวแต่เหนื่อยกับผลงานที่ออกมามากกว่าเพราะว่าอาจจะได้รับคำติชมอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าเขาก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะก็ช่วงนี้ก็ค้นหาตัวเองอาจจะเป็นช่วงที่ค้นหาตัวเองมันก็เลยรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ว่าโอเคช่วงนี้ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
ค่ะ ถูกต้องนะคะแหมจะว่าไปนะคะนางเอกใหม่หรือว่านักแสดงใหม่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่ต้อ่งแบบว่าเจอข่าวแต่ว่าเธอเนี่ยเจอเกาเหลาเยอะมากเลยตั้งแต่คุณอ๋อมแล้วตั้งแต่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย่ก็เหมือนแบบว่าเป็นการสร้างกระแสข่าวแต่พูดถึงกระแสข่าวเนี่ยก็ทำให้เธอดังนอกจากผลงานด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องแปลกๆแต่อาจจะไม่แปลกมากเท่าไหร่เหมือนเป็นกระแสซะมากกว่า
ค่ะ ใช อ่า ใช อ่า ค่ะ เออ ค่ะ
ของเหล่าบรรดาดาราเลยก็ว่าได้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแส planking ไปละ
อ่า
ตามด้วยเลเทวิตติ้งนะอันนี้ก็มาเป็นแบบไทยๆวัฒนธรรมไทยกันบ้างนะคะ
อ่า ค่ะ
เป็นวัฒนธรรมพับเพียบอ่ะอันนี้นะคะเหล่าดาราหลายคนเลยนะคะก็แบบว่าลุกขึ้นมานั่งพับเพียบแบบไทยๆนะคะตามสถานที่ต่างๆเลยก็ว่าได้นะคะอย่างคนแรกเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะก็มีเต๋อกับหนูนานะคะนั่งพับเพียบกันแบบว่าเป็นกุลสตรีไทยเป็นสุภาพบุรุษที่น่ารักมากเลยนะคะแต่บางที่เนี่ยเขาจะแบบว่ามีกระแสเป็น
ค่ะ ค่ะ อ่า <laughs> ค่ะ
Facebook เลยนะว่าเป็นพับเพียบเลยอย่างงี้ก็จะแบบว่ามีพับเพียบท่าต่างๆพับเพียบนั่งตรงนี้บ้างนั่งตรงนู้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบว่าเป็นกระแสของดารานะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพับเพียบนะคะจัดได้ว่าเป็นวัฒนธรรมไทยที่เราควรจะอนุรักษ์และก็ควรจะนิยมไว้ด้วยอันนี้เป็นภาพแรกอ่ะต่อมาเลยนะคะ
ค่ะ อ่า <laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบว่า planking vs พับเพียบกับ2โน้ตเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นเรื่องฮาๆมากเลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะว่าจะเป็น2โน้ตไหนนี่
<laughs>
เป็นคุณโน้ตอุดมนะคะกับคุณโน้ตเชิญยิ้มนี่เองนะ
เออค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แบบว่าฮาๆเป็นแบบ planking ด้วยแล้วก็พับเพียบด้วยก็มาเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างของเมืองนอกกับของเมืองไทยนะคะก็เก๋ๆกันไปต่อมากันภาพนี้ดีกว่าอันนี้หนุ่มหล่อหนุ่มฮอตเลยณเดชน์อันนี้ก็แบบว่าดูแล้วโอ๊ยตายแล้วเหมือนเจ้าคุณมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ เมืองไทย ว้าว โอ้ยพับเพียบ ค่ะ
น่ารักหล่อดูสุภาพเรียบร้อยมากสำหรับหนุ่มณเดชน์คนนี้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยแบบว่าโอ้ยอยากจะแบบว่าพับเพียบบ้างนะก็ลงอินเทอร์เน็ต Facebook นะคะ
อ่า
ได้เลยค่ะสุดท้ายดีกว่าอันนี้เป็นสองหนุ่มดีเจนะคะก็จะเป็นคิวกับตานี่เองนะคะแบบว่าอันนี้ก็ไปพับเพียบกันที่หน้าซีนนี่เองนะคะน่ารักกุ๊กกิ๊บกันมากเลยนั่งกันอยู่บนโต๊ะเลยไม่รู้ว่าเป็นโต๊ะจัดรายการหรือเปล่านะ
ค่ะ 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 อ่าค่ะ
ก็ขำๆกันไปนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะพับเพียบดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเล่นกันได้นะเป็นอะไรที่ฮอตฮิตแล้วก็แบบว่ายอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้สำหรับกระแสตอนนี้นะคะเพราะว่ามีเหล่าบรรดาไม่ว่าจะเป็นนักแสดงดารานางแบบรวมไปถึงเด็กๆแล้วก็คนทั่วไปตอนนี้เนี่ยเขากำลังแบบว่าฮิตมาก
ใช่ ค่ะ อืม ใช่แบบนี้พี่พุเซ่ต้องทำบ้างนะคะท่านี้
พับเพียบเหรอคะกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะไปพับเพียบที่ไหนยังไงกลางถนนนี่อาจจะดูธรรมดาไปเราต้องไปพับเพียบที่แบบว่าเก๋ๆตามกลางงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ต้องแบบว่าพกความหน้าด้านไปนิดนึงเพราะว่าคนคงจะมองเยอะว่า
กลางถนนเลยกลางถนนเลิศดี เออ อะไรอย่างงี้เออ ทำอะไร
อุ้ยคุณมานั่งพับเพียบอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะรับรองว่าโด่งดังกันเลยทีเดียว
อะไรอย่างงี้ค่ะ เมื่อเห็นในบีบีด้วยพี่บุเซ่เป็นเด็ก
ค่ะ อือฮึ
เป็น ลูกของเพื่อนอีกทีนะคะ
อ่าฮะ
ยังเด็กเหมือนกับยังนั่งไม่ได้แม่เขาก็จับให้แบบเอาขาไปพับเพียบน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวจะเอารูปให้ดู
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เป็นกระแสกันที่มาในตอนนี้แรงมากๆเลยสำหรับท่านั่งพับเพียบ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถทำกันได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวัฒนธรรมไทยดีนะคะที่คนไทยอย่างเราควรจะอนุรักษ์กันไว้แต่จริงๆแล้วมีพับเพียบแล้ววันหลังคงจะต้องบอกว่าตั้งท่ารำไทยกันดีกว่าเป็นกระแสรำไทยกลางถนนหรือว่ารำไทยตามที่ต่างๆเนาะแล้วก็แบบว่าเป็นท่าแบบว่ารำไทยกระโดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะกระแสก็แตกต่างกันไปนะคะยังไงก็สามารถทำกันได้สนุกๆไม่คิดมากกับเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะ เออใช่ใช่ อืม เออ ค่ะ อืมแต่ลำไทยกระโดดนี้น่านำเทรนนะพี่ปุเซ่เอาก่อนเลยคนแรก
เออฮะ อุ้ยตายแล้วถ้าพี่ปูเซ่ทำก็ไม่รู้ว่าจะมีใครทำตามหรือเปล่าเนาะยังไงนะคะก็สามารถติดตามกันได้แต่คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการได้เป็นประจำเวลาตั้งแต่
อ่า ค่ะ
11 โมงจนถึงเที่ยงทุกวันแบบนี้นะคะและที่สำคัญค่ะใครนะคะอยากจะก็สิบดาราคนไหนนะคะส่ง
ค่ะ
SMS ค่ะมาได้ที่เบอร์ 4221869 4221869 ค่ะและนอกจากนี้นะคะใครอยากจะดูรายการย้อนหลังนะคะผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย www นะคะ TheNjoytvthai.com ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะออนไลน์ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ เข้าไปแล้วก็คลิกไลค์กันได้เลยนะคะ จะได้เป็นแฟนคลับแฟนคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะที่
ค่ะ
facebook.com ค่ะ /enjoytvthai.com หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางเว็บ Njoy TV Thai นะคะก็จะมีลิงก์ Facebook ด้วย
ใช
สามารถค่ลิกจากตรงนั้นแล้วก็ไปคลิกไลค์มาพูดคุยกับทางทีมงาน แล้วก็พวกเราทุกคนกันได้เลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณร้านเสื้อคาสโนวีด้วยนะคะที่นี่เลยนะคะมีเสื้อผ้าสวยๆให้เราสองคนใส่ในวันนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะแต่จะว่าไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาของเราสองคนกันได้แล้วนะคะยังไงก็สามารถติดตามปูเซ่และก็ปอเปียะนะคะ
ค่ะ
ได้เป็นประจำทุกวันที่นี่ค่ะ
อ่า
Enjoy TV ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประสบการณ์จริงจากผู้ทดลองใช้ ลาฟรอง ผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศส เปลี่ยนผิวคุณให้สวยได้ใน 7 วัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ของขวัญนะคะ ก็อยู่ที่สยามสแควร์ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาฟรองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากประเทศฝรั่งเศส จะพาไปตามหาสาวผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟรองนี่ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพอดีว่ามาเป็นตัวแทนนะคะ ของผลิตภัณฑ์ลาฟรองค่ะ นี่ค่ะ เราขอมอบให้เลยนะคะ หลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยไปทดลองใช้แล้ว
รู้สึกประทับใจกับผลิตภัณฑ์มากเลยค่ะ เพราะว่าใช้แล้วผิวหน้าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ก็ชอบทุกตัวนะคะ อย่างโฟมล้างหน้าเนี่ยจะเป็นโฟมล้างหน้าไม่มีฟองใช้แล้วแบบคือรักษาความชุ่มชื้นของผิวหน้าแล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงจนเกินไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตัว day cream ล่ะคะ
ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องผิวหมองคล้ำ
ค่ะ แล้วสำหรับตัว night cream ล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้าง
เนื้อครีมซึมซาบเร็วค่ะ แล้วก็ตัวเซรั่ม
ค่ะ
night cream เนี่ยเวลาทาไปพอผ่านไป 15 นาทีปุ๊บอะหน้าเมย์แบบเต่งตึงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคำยืนยันเลยนะคะ จากผู้ที่ใช้จริงแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ ตามหาสาวผู้โชคดีคนต่อไปนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟรองขอโทษนะคะรบกวนนิดนึงค่ะพอดีว่าเป็นตัวแทนจากลาฟรองนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ใช้ครีมบำรุงผิวอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ใช้อยู่อะค่ะที่ไม่ชอบก็เป็นพวกคงเหนียวเหนียวไม่ค่อยชอบมันไม่สบายผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ลาฟรองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมี 3 ตัวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราขอมอบผลิตภัณฑ์จากลาฟรองให้สาวผู้โชคดีคนนี้เลยนะคะ หลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยไปใช้แล้ว 7 วัน ได้ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเห็นผลได้ชัดก็คือคนรอบข้างทักมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกกับตัวเองก็คือเวลาแต่งหน้ารู้สึกมันกระจ่างใสมากขึ้น
ค่ะนี่คนรอบข้างทักด้วยนะคะว่าผิวกระจ่างใสขึ้นเรียกได้ว่าเห็นผลได้ชัดเลยนะคะ
ใช่
แล้วชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะใน 3 ตัวนี้
ชอบผลิตภัณฑ์ตัวที่ชอบเป็นพิเศษก็คือ night cream ค่ะรู้สึกว่ามันทำให้ หน้าคือมันเห็นผลในครั้งแรกค่ะเราชอบตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเต่งตึงขึ้นตรงบริเวณหางตาค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าเห็นผลได้ทันทีเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้จริงแล้วก็ได้ผลจริงด้วยนะคะแล้วคุณล่ะคะพร้อมหรือยังคะที่จะสวยไปกับเรา
ครั้งแรกที่ใช้ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ เพราะว่าด้วยตัวเนื้อครีมด้วยแล้วคุณสมบัติที่ใช้ชอบมากเลยค่ะ หน้าเนี่ยตึงขึ้นแล้วก็เรียบขึ้น หลังจากที่เราทาครีมไปไม่ถึง 15 นาทีอะค่ะ ความตึงเนี่ยของผิวหน้าเนี่ยเริ่มกระชับขึ้น ชอบ day cream มากค่ะ พอใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น เพราะเนื่องจากว่าแต่ละวันเนี่ยต้องทำงานแล้วก็เจอแดดค่อนข้างมากตรงกับความต้องการ แล้วก็ เราใช้แล้วรู้สึกถูกใจแล้วก็แก้ไขปัญหาผิวหน้าของเราได้ดีเลยค่ะ ตัว night cream เนี่ยชอบมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้รูขุมขนเราเนี่ยเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็รอยย่นที่หางตาหางคิ้วเนี่ยค่ะ มันก็เลือนลงได้เร็วขึ้นเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะว่าแค่ลาฟองเซตเดียวนะคะ ก็มีให้เลือกถึง 3 ตัว ช่วยให้เราเนี่ยผิวสวยใสคุ้มค่ามากๆค่ะ เพียง 7 วันเท่านั้นเองก็ทำให้เจี๊ยบเนี่ยมีผิวที่ดีและก็สมบูรณ์เพื่อนๆนะคะเขาก็ทักกันทุกคนเลยว่าไปทำอะไรมาหน้าขาวขึ้นใสขึ้นดีจังเลย
มันทาไปไม่ถึง 15 นาทีด้วย
ใช่
ก็รู้สึกว่าผิว
ค่ะ ตึงแล้วก็แบบยกกระชับขึ้น
กระชับขึ้น ฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลาฟอง
ผลิตภัณฑ์ลาฟองนะคะ นี่ขนาดแค่ตัวเดียวนะคะ ก็อยากจะใช้ทั้งเซตแล้วอะค่ะ ถ้าใช้ทั้งเซตหน้าคงแบบตึงขึ้น แล้วก็ริ้วรอยคงจางลงอะค่ะ
ชอบลาฟองเพราะทำให้ดิฉันดูเด็กลงจนคนรอบข้างทักทำให้ผิวขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับริ้วรอยลดลงช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดไม่แพ้ง่ายดิฉันใช้ลาฟองมาแล้วคุณจะไม่ลองใช้ลาฟองเหมือนดิฉันเหรือคะ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 0894146656 0894935059 0894146656 0894935059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน
ทายสิคะว่าดิฉันอายุเท่าไหร่
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส